กลับเข้ามาในช่วงนี้ค่ะเรามาพูดกันถึงเรื่องของสุขภาพกันดีกว่า ช่วงนี้คนก็มาดูแลเรื่องของสุขภาพกันเยอะนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกกำลังกายอย่างถูกวิธีเรื่องของการรับประทานอาหารให้ถูกต้องครบหลายหมู่เนี่ยนะคะ5หมู่ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายค่ะ
ครับ สำคัญมาก ครับ ครับ
วันนี้ค่ะเรามีเรื่องราวดีๆ ของต้นอ่อนข้าวสาลีมาบอกกันนะคะเขาบอกว่ามันเป็นพืชที่มีแหล่งรวมสารอาหารที่มีความสำคัญต่อร่างกายมากทีเดียวต้นอ่อนข้าวสาลีเนี่ยค่ะ
อืม ครับผม
ใช่ค่ะ แล้วเขาบอกนะคะว่าสารที่สำคัญที่สุดค่ะก็คือคลอโรฟิลล์นั่นเองค่ะ ซึ่งจากที่ใหม่เนี่ยได้เคยศึกษาหาข้อมูลของคลอโรฟิลล์นะคะเขาบอกนะคะว่าคลอโรฟิลล์เนี่ยมีโครงสร้างโมเลกุลคล้ายคลึงกับโมเลกุลของฮีโมโกลบินในเม็ดเลือดแดงของมนุษย์ด้วยค่ะ
อืม
Chlorophyll นี่มันดีอย่างนึงนะคะ คือคลอโรฟิลล์จากต้นอ่อนเนี่ยนะคะก็จะช่วยในเรื่องการทำงานนะคะของเลือด
อืม
แล้วก็การไหลเวียนนะคะ ขับของเสียออกแล้วก็ปรับสมดุลนะคะของร่างกายให้เราเนี่ย่
ใช
มีความสมบูรณ์ในร่างกายด้วยนะมันเก๋ตรงนี้แหละ
โอ้นะสำคัญมากสำคัญ
ใช่ค่ะ แต่ว่าถ้าเราจะต้องเลือกรับประทานนะคะ แนะนำว่าเราควรเลือกทานต้นข้าวสาลีที่มีการปลูกในห้องควบคุมอุณหภูมิค่ะ แล้วก็ต้องปลอดเชื้อด้วยนะคะ
อืม
ก็จะได้ไม่มีการปนเปื้อนนะคะของเชื้อราจากดิน แล้วก็จะทำให้เราได้รับประโยชน์จากต้นข้าวสาลีอย่างเต็มที่ด้วยค่ะ
ดีแบบนี้นะคะ วันนี้มีโปรโมชั่นพิเศษค่ะ เฉพาะโทรสั่งซื้อในรายการนะคะ Wheatgrass ค่ะ จากปกติกล่องละ 750 บาท พิเศษค่ะ 3 กล่องราคาเพียง 1,500 บาทนะคะ มอบเป็นของขวัญวันปีใหม่ได้เลยค่ะ บรรจุกล่องละ 30 ซอง รับประทานวันละ 1-2 ซอง โทรสั่งซื้อได้เลยที่ 088 851 5666 เท่านั้นค่ะ
ค่ะ
แหมต้องบอกเลือดดีก็เหมือนน้ำมันหล่อลื่นดีอะนะ
ครับผม
จริง
ใช่เพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูแลเลือดเราให้แข็งแรงสมบูรณ์
ถูกต้องค่ะ
ก็สามารถโทรไปสอบถามกันได้นะครับตามหมายเลขโทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอในขณะนี้ด้วยครับ
ส่วนสำคัญเลย ค่ะ ค่ะ
ค่ะ